ราคานี้โคตรคุ้มเลยนะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะคะ เส้นพะเยาดอกคำใต้ซึ่งเป็นเส้นหลักนะคะ ที่จะเข้าอำเภอดอกคำใต้มาดูแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้มันคุ้มยังไง คือคุณซื้อทีเดียวนะ คุณได้ทั้งตัวร้านค้าโกดังเก็บสินค้าแล้วก็บ้านค่ะ พร้อมเนื้อที่อีก 11 ไร่ 3 งาน 81 ตารางวา คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่ค่ะ ตัวร้านค้านะคะ แล้วก็พื้นที่เหลือด้านในอีกเยอะมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บสินค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เดินเที่ยวทุกจุดของแปลงนี้เลยนี่ทุกคน ใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วไม่อยากมาเริ่มใหม่ ไม่อยากก่อสร้างใหม่นะคะ ทุกคนมาดูที่นี่เลยคือพร้อมสรรพให้ทุกคนประกอบกิจการได้เลย แล้วแปลงนี้นะ ห่างจาก3แยกอุบาลีเนี่ยเพียงแค่ 400 เมตรจ้ะ ห่างจากตัวเมืองพะเยาแค่ 7-8 กิโลนะ แล้วก็ห่างจาก4แยกแม่ตำจ้ะทุกคนแค่ 4 กิโลเมตร ไม่ไกลเลยแล้วถ้าใครจะไปมอพะเยา แปลงนี้อยู่ห่างจากมอพะเยาแค่ 20 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอดอกคำใต้ค่ะ แค่ 6 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ระหว่างตัวเมืองพะเยาแล้วก็ตัวอำเภอดอกคำใต้นั่นเองค่ะ แล้วโซนนี้นะทุกคนไม่ต้องกังวลเลย เพราะโครงการพัฒนาลงเยอะมากๆนะคะ ใกล้ๆนี้นะคะ ห่างไปสัก 1 กิโลค่ะ ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้ารางคู่ค่ะ สถานีจำป่าหวายนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ พื้นที่รอบๆนะคะ เหลือเยอะมากๆเลยค่ะ ใครจะสร้างอะไรเพิ่มเติมก็สามารถต่อเติมเพิ่มได้เลยนะคะแล้วไปเดินดูพื้นที่รอบๆแปลงนี้กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนมีบ้านด้วยนะหนึ่งหลังพร้อมอยู่พร้อมทำกิจการ แล้วตรงนี้ก็เป็นโรงเก็บไม้นะ ส่วนใครจะไปดัดแปลงอะไรยังไงก็มาดูเอา แล้วนี่ค่ะก็เป็นห้องครัวแยกอีก1จุดนะคะ เอาไว้รับแขกนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ พื้นที่สนามก็เหลือเยอะมากๆบอกแล้วค่ะทุกคน 11 ไร่ 3 งาน 81 ตารางวาก็ตีไปสัก 12 ไร่นั่นแหละทุกคนคือคุ้มมากนะ แปลงนี้แล้วบอกเลยว่าราคาไม่แพงนี้ค่ะ ตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมรอบๆบ้านนะคะ ว่าใครชอบแนวนี้แบบนี้บ้างนะคะ นี่ค่ะ มีบ่อปลาด้วยนะคะ ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟเลี้ยงปลาไว้ เอาไว้ดูเล่นเพลินๆชิลๆเวลาที่ทำงานมาแล้วรู้สึกแบบเบื่อๆเครียดๆนะคะ ก็มีมุมนั่งเล่นมุมสังสรรค์อะไรอยู่ตรงหน้าบ้านให้เรียบร้อยเลยสำหรับตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นไซส์ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ 1 ครัวแยกบอกเลยว่า